อย ยังบอกว่ามานอน มันตุ๊กแกปล่อยมันเถอะ จะปีนกำแพงตามมันหรือไงเรามานอน มานอน มานอน ไปยุ่งอะไรกับมันมันตุ๊กแกปล่อยมัน ไปนอนไป ไปนอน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  มาเร็ว มาเร็วเร็วขึ้นที่นอนเร็วเร็ว เฮ้ย เอามันไม่นอนมันจะเอาตุ๊กแก เฮีย น้องมันจะจับตุ๊กแกนั่นน่ะ อ้วน บอกไม่สนแล้วจะนอน เขานอนกันหมดละ เออ เอา ค้างย้วยใช่เราอะ น้ำอ้อย ก็เขานอนกันหมดแล้วลูกมานอน นอนไป เนี่ยยังจะห่วงอีก ไม่ต้องไปห่วงมันหรอก เป็นหมานะไม่ใช่แมวไปหาจับจิ้งจกจับตุ๊กแกอยู่ได้ นอนนะแม่ไปนอนแล้วนะ หญิง เฮ้ย เฮ้ย มานอนเอาพ่อเรียกเข้าข้างในดู ห่วงไอ้จกอยู่นั่นเนี่ยไอ้ห่วงตุ๊กแกอยู่นั่นเนี่ย ดู เฮ้ย เออ นอนไป กระแมมึงก็ นอน เป็นพี่อย่าดูแลน้องไม่ใช่จะแกล้งน้อง เอา หากาแฟลงไปด้วยละ เฮ้ยแล้วถ้าลื้อของแม่กันนะ ไม่เลียวในมือลั่นเลยนะ มา มานอน